กราบสวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้าพบพ้อกับช่อง Saowanee in Sweden อีกแล้วนะจ้านะทุกคนจ้า มื้อนี้สาวเรือน้อย นำเมนู <laughs> ปรับปรับมาฝากทุกคนอีกแล้วนะจ๊ะนะทุกคนเอ้ย มันอยากนะจ๊ะนะเห็นนั่นช่อง YouTube ช่องอื่นๆเพิ่นกินกันน้ำลายไหลน้ำลายไหลนะจ๊ะนะมัน เฮ็ดจังไดนะจ๊ะเนาะของมันแซ่บนะจ๊ะทุกคนจ๋าจะให้ไปกินอย่างอื่น วิวมันก็บ่ขึ้น ก็บ่มีคนมาเบิ่งหลายถ้าเกิดว่ากินอย่างอื่นนะจ๊ะเนาะถ้ากินอันนี้ก็ มันได้ใจนะจ๊ะเนาะทุกคนจ๋ากราบขอโทษขออภัยนะจ๊ะเนาะทุกคนจ๋าที่ว่าผู้ใดบ่กินดิบนะจ๊ะเนาะก็นั่งเบิ่งไปนะจ๊ะเนาะทุกคนจ๋ามาจ้าเว้าหลายแก่ห้างนะจ๊ะเนาะมากินไม่อยากน้ำสาวเลยหน่อยนะจ๊ะเนาะทุกคนจ๋า มีอันสันนอก ตับผู้ให้สี่ตอนแล้วก็ไข่หลังแล้วก็ผ้าอ้อมจ้ะทุกคนจ๋าแล้วก็ผักมากไม้ต่างๆนะจ๊ะเนาะ ขั้นแรกสาวเลยหน่อยก็จิ ทายพยาธิคือเก่าตามเคยจ้ะทุกคนจ๋าสิบเอ็ดตัวนะจ๊ะเนาะมา กินน้ำกันนะจ๊ะเนาะสุหม่องสุบอนทั่วโลกละไปมาจ้ะ โอ้ย โอ้แซ่บ เอ้ย โอ้ยแจ่วข้นคนเด้อจ้ะ อือหือ โอ้มันแซ่บ อือหือ ขั้นแรกค่ะขอเบิ่งไข่หลังก่อนจ้ะพี่น้องเอ้ย อือหือ อือหือ อืม ข้าวเหนียว คำตาสวดๆ อืม ตอนใหญ่หลาย อืม แซ่บ อืมจุเนื้อสดสดสดจ้ะพี่น้องเอ้ยเพิ่นน่ะ แดงเฮ็ดจึ้งคืงจ้ะ ไปร้านแขกมาเนาะจ้ะเนาะ <coughs> ของเพิ่น ไม่สดซุมื้อจ้ะ อืม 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 ผักหยาบ อืม อืม ตับบ่สดจ้ะทุกคนจ้ะ กระโดดผ่านตับนะจ๊ะพี่น้องเอ้ย เนื้อแดงจ้ะ อืมตับบ่สด อืม อืม โอ้จัดอีกโบกหนึ่งจ้ะพี่น้องเอ้ยอืม โอ้ เอาเต็มคำ อลังการงานพูดพูดจ้ะพี่น้องเอ้ยเผ็ด เผ็ดทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ อืม เผ็ด ไข่หลัง อืม อืม ป้าตอนนี้ โอ้มันใหญ่แท้ ป้าตอนนี้จ้ะทุกคนจ้ะอืม ของเขาดีเลยจ้ะทุกคนจ้ะ บู ฉีกพวดพวดเลยจ้ะพี่น้อง ติดแขว เผ็ด แขวก็ไม่ค่อยดีดอกจ้ะพี่น้องเอ้ยคบไปคบมากะ อยากจะสึกนั่นจ้ะนะแขว แขวก็บ่ดีจ้ะพี่น้องจ๋าสาวเราหน่อย อ่าเผ็ด นี่ โอ้ สดโกโกก มาโอ้ย ต้องเอาออก อืม อืม บ้านอยู่ใกล้ถนนก็จังซี่ล่ะจ้ะทุกคนจ๋าพี่น้องเอ้ย เสียงรถอยู่วืนวืนวืนเนาะจ้ะเนาะ <laughs> เป็นตารำคาญ ที่ว่านตะปูลงไปอยู่จ้ะจักเครื่องกิโลนะจ้ะเนาะ <laughs> อัศจรรย์ อืม แซ่บ แซ่บเสย อืม ข้นมากเลยจ้ะทุกคนจ้ะน้ำจิ้มสาวเราหน่อยก็ ประมาณนี้เนาะจ้ะนะโอ้ข้น อืม อืม น้ำลายแตกโคก โอเคจ้ะทุกคนจ๋ากราบขอบบุญและขอบคุณมากมายเนอะจ้ะเนาะทุกคนจ๋าที่เขามารับชมและรับเบิ่งช่อง Saowanee in Sweden นะจ๊ะเนาะทุกคน กินมาหมดแล้วจ้ะเนาะเมี่ยนไปแล้วเนาะจ้ะเนาะตรง <laughs> ตรงนี้เนาะจ้ะเนาะทุกคนจ๋า <laughs> มื้ออื่นจะเอาไปย่าง อืม เอาอัน <coughs> ก็จะไปทำเมนูอย่างอื่นนะจ๊ะเนาะทุกคนจ๋ากินหมดมันก็คืออัน อันสิ้นเปลืองนะจ๊ะเนาะทุกคนจ๋าเนื้อเครื่องกิโลผู้ อันสาวเนาะก็กินบ่หมดนะจ๊ะเนาะก็กราบขอโทษขออภัยนะจ๊ะเนาะกินตอนใดก็แซ่บคือเก่า นะจ๊ะเนาะทุกคนจ๋าจ้าไว้พ้อกันคลิปหน้าอีหลีอีหลีจ้ะไปแล้วนะจ๊ะเนาะเริ่มหัวจิตดินแล้วจ้ะตอนนี้เนาะจ๊ะเนาะ <laughs> สวัสดีนะจ๊ะเนาะบ๊ายบายจ้าทุกคนจ้า